สวัสดีครับ พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวแลงนำกันครับ ผัดไอ้
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูนะครับ ผัดเผ็ดซี่โครงหมูนะครับผม มาครับ หากับข้าวกับน้ำมากินน้ำมันครับผม นี่นะครับ ไม่กินมื้อนี้ ผัดซี่โครงหมูนะครับพริกแกงนะครับผม สามสั้นแล้วก็มีซี่โครงนะครับผม แบบเผ็ดๆเลยครับรสจัดมื้อนี้ ไปลุย
มันขอบแค่วะ
บ่วางเลยขวด
อย่าง
ไม่ขีดตัววางไว้
มันขอบแค่ว่ามันปวด อ่ะมันขอบแค่ว่ามันปวด
ข้าวผัดแล้วก็ ผัดพริกแกงไปแล้วข้าวผัดหมูแล้วก็ ต้มประมาณ น้ำประมาณสามแก้วเนาะครับ น้ำแห้งแล้วก็ผัด ให้มันเปื่อยนะครับผม เปื่อยได้ดีพี่น้องเลย
แล้วต่อพี่น้อง
ที่กินไม่ได้อ่ะ
ต่อที่ไก่เขา
ผักสลัดครับ
มันเคี่ยวไม่ได้
อืม
มันเคี่ยวไม่ได้
เคี่ยวบ่ได้แยกเอากระดูกอ่อน
อืมจะเอาด้วยเนาะ
ไม่รู้หรอกต้องกินหรอ
อืมกำฟันก่อน
ขอเป็นบะหมี่อ่ะ
เปื่อยได้ดีพี่น้อง มาผัดน้ำแห้งแล้วก็ ผัดพริกแกงนะครับ โอเค จำจริงมันจะเป็นตึงตึงตึงกันปะ
อืม
กระดูกอ่อนครับผม
ค่อยๆเคี่ยว
ไปเกี่ยวฟางที่
จะเคี่ยวทางนี้แต่มันไหลไปทางนี้อ่ะ
บริชิน เป็นที่ว่าเจ้าของอยู่ถอนได้อะ มันจบได้หรอ ก็ถอนพ่อไปให้ คือเขาสิดึงไม่ได้สิอยากมึนแล้วเขาสิกู้ออกกู้ออกมาได้
เอาเข็มแทงเข้าไปเลยเด้อ
อืมเป็นยังของพ่อเนี่ยเป็นห้าคน
บ่ บ่หอน บ่หอน หืม
ยังไม่ถอนอะไรจนพ่อจนบอกว่า
บ่หอน
ว่าสัญญาณโทษนะวันนั้น
ย่าน
ถอนหล่นมันจะมาปวด
ย่าน ห่วย
อืมร้านไปเข้าไป เลือดก็ย่าง
อันไหนที่เราออกไปก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเลยครับ ไม่ตั้งใจเนาะครับ โศกันแนวผ้าเข่าแล้วพี่น้อง ครอบครัวหันษา
มันเป็นหมัดอะ ตอนที่ไปกินก๋วยเตี๋ยว หลาบอกน้องอ้อยว่า พ่อเอาหัวเด้อละย่านพี่กินไข่บ่ได้บ่กินถั่วน้องอ้อยน้องอ้อยบ่ใส่ถั่วให้ล่ะแล้วบอกน้องอ้อยบ่เอาถั่วเด้อเพราะงั้นน้องอ้อยบ่ใส่ถั่วให้ล่ะ
อืม
อืม
แล้วบ่ใส่ถั่วให้ดูนัด
อืม อืมเกี่ยวกัน
จำจำไปเลย ลาโดนัทกับพี่นึงกินมีเหลืองซื้อมีเหลืองประจำ
อืม กระดูกอ่อนกระดูกอ่อนอ่อนนี่ดีป่ะ
เพื่อนกินไม่ดังก็
จ้าโดนัท
เราขึ้นนั่งอยู่ไก่แห่งหนึ่ง <laughs> ย่างกล้องอยู่ลูก ดีไว้ย่างกล้องอยู่เงินไป คือว่าอะไรอันนี้ก็ หมอผีกล้องก็มีเลยมันเป็นหมอผี <laughs> ปราบผี <laughs> หนาว
ตื่นเย็นปะล่ะ
ลูกอ่อนเดี๋ยว
อยู่นี่นี่
โอ้ยแอบเรา
เดี๋ยว กระดูกอ่อนอ่อนอยู่หลังตุบๆดีครับ เปื่อยดีดีพี่น้อง
คือแบบ
เปื่อยเปื่อยครับ
บักพริกอันที่มีตัว
มันมืดแน่เนาะครับมันค่ำแล้วเนาะครับผม
เตะค่ะ
ได้ได้เปิดไฟกินข้าวแล้วเนาะครับ เออ
ไปเยี่ยมไหม
เขาเอาขึ้นไว้วะ
ใหญ่
ขึ้นไว้เขา
ปล่อยปล่อยนี่อยู่พอลืม
อ่า
ก็ฝากพี่น้องนะครับ มาก็กดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องขวัญใจพาลุยนั้นมั้งครับช่องน้องใหม่นะครับเพชร ไปหากินแน่ไปรับจ้างแน่แล้วก็กินข้าวแน่เนาะครับมันจักเจ็ดอีหยังเนาะครับช่วงนี้ ให้กับครอบครัวครับลูกๆครับผม
อันนี้มาปิดตาโรงเรียน ต้องตัดอะปิดตาโรงเรียนเลยเหรอ
ไม่เห็นหรอก
เห็นดู
ไม่เห็นชัดไง
เฮ็ดมาที่ <coughs> เข้าสองปีแล้วครับผู้ติดตามก็พอได้มีอยู่พี่น้อง กดไลค์กดติดตามให้มันได้ครับผม นี่เนาะสับบ่เป็นดอกแต่อยากเฮ็ดเนาะครับ
ตอนแรกตลอด
แค่ปาก
อืม อืมตาย ยัง
หัวเขาให้
ว้าว
นึกว่าผิด
นี่ก็ยังเผ็ดอยู่นั่นเนาะ นี่ก็บ่เผ็ดว่ะ มีใส่พริกไป
กระดูกอ่อนเนี่ย ไม่พอ
แม่กินแบบนี้มันเป็นเนี่ยแม่บนเรามาความสัตว์
เอา
น้อยเห็นเนี่ยโคตรหลาย จนได้คีมให้ดูนะ
เดียวที่กินอะไรที่เพีย
กินเนี่ยจนเลี่ยนอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเบิดบ้านเฮากันเฮ็ดน้ำอ้อยน่ะแซ่บกว่าหมู่
ผมโคตรหลายขนาดไปห้องผักเทียม อากับโดนัทอะเป็นกันชิ้นนางใช่ไหม น้อยน้อยเลยถามแอมก็ไม่ให้โดนัทปรุงให้แล้วโดนัทก็ไม่ให้แอมปรุงให้วะ ที่เผาบ้านน้าอ้อยอะ โคตรมันอะโคตรแซ่บ
นี่ข้าวคือ
อายุนี่สามตอน
อืม
ไปอยู่โทรศัพท์ก็จะมีมัน
อืม
มันนี่ก็กึบกึบดีจัง คือกระดูกอ่อนพี่น้องเอ้ย
เอาพอแล้ว
นี่กึบกึบกึบอิ่มแล้ว เหลือแต่กระดูกอ่อน พี่น้องกระดูกอ่อนอ่อนแท้ อืม เสียพักพี่น้องเลย
ไม่กินต้มจืด
ต้มจืดใส่แต่ผัก ไม่ใส่หมู
แม่ซื้อ ได้ ถ้าจะซื้อน้ำจิ้มสุกี้มาให้นะ
คลิปนี้ก็สิ เอาไปทำเมนูครับ แล้วเมนู มีเมนูแปลกๆเฮ็ดใหม่ๆก็สิ ให้พี่น้องเบิ่งกินกับครอบครัวจังซี่นะครับยามมื้อเช้าหรือความหน้าความตากันเนาะครับผม อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องคนเจอเพื่อนนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า